โอเคนะครับ อันนี้ตอบคำถามคุณอาร์ตอาร์ตนะครับในห้อง Revit วี ไอ พี เนาะเกี่ยวกับวิธีการใช้ Angchor นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ J-Bolt นะครับนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอ change change J-Bolt ก่อนนะ อันนี้มันเวลาผมเข้าตัวของ Angchor ตัวแรกเนี่ย มันจะขึ้นเป็นตัว default ให้นะครับ ส่วนใหญ่เวลาเราปรับให้เป็น J-Bolt เราก็จะมาเลือกรูปแบบ J-Bolt กันตอนหลังเนาะ เป็นรูปแบบ J-Bolt เยอรมันนะนะครับทีนี้สังเกตนิดนึงครับ เวลาเราใช้ J-Bolt เนี่ย J-Bolt มันหันไปทิศทางเดียวกันหมดเลยนะครับเนาะแล้วเราจะ rotate กันยังไงนะเพราะผมเชื่อว่าหลายๆคนคงเคยลอง rotate แล้วแล้วมัน rotate ไม่ได้นะครับ เหตุผลเพราะว่ามันเป็น component นะอ่ะเดี๋ยวผมลอง rotate ให้ดูก็ได้นะครับนะ มัน rotate ไม่ได้เลยเห็นไหมครับนะฮะไม่สามารถ rotate ได้นะครับ ต่อให้ disjoint ก็ rotate ไม่ได้นะ ถ้า rotate ปุ๊บไปหมดเลย เห็นไหมฮะหลุดโฮหมดเลยนะครับเนาะแล้วมันมีวิธีการปรับยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะนะครับ จริงๆแล้วเรียบง่ายมากครับ ถ้าเรานึกอะไรไม่ออกนะ หลักการใช้ Revit นะ ผมจะแนะนำเลยนะครับ เชียร์นะ ให้เราหมั่นสังเกตดีๆ คลิกไปที่งานแล้วไปดูที่ property property นี่คือเป็นยาเปรียบเสมือนยาพาราที่แก้ปวดได้ทุกโรคนะครับนะถ้าเกิดเราคิดอะไรไม่ออกนะครับ สังเกต property ดีๆ นะครับ property จะมีคำสั่งหนึ่งนะครับ เป็นคำสั่งที่ใช้สำหรับการ control J-bolt นะครับเนาะซึ่งมันจะอยู่แถวๆช่วง angle orientation นะครับเนาะตอนนี้มันเป็น normal อยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองปรับให้มันเป็นรูปแบบรูปแบบอื่นไหม เช่น ปรับให้มันหมุนเข้าข้างในอ่าเห็นไหม มันก็จะหมุนเข้าข้างในให้เลยนะครับ หรือจะเป็นแบบ inside diagonal ทะแยงมุม หมุนแบบทะแยงมุมนะอ๋อนี่หมุนเข้าในแล้วเหรอ ดูอีกแบบหนึ่งสิ อ่ะ outside นี่คือหมุนแบบทะแยงมุมเนาะ เมื่อสักครู่เนี่ยหมุนแบบ สี่สิบห้า หมุนเอียง อ่า นี่คือหมุนเอียงนะตะกี้ผมไม่ได้กด apply นะครับ แล้วก็หมุนออกข้างนอก outside diagonal ก็คือเอาไอตัว J เนี่ยออกข้างนอกทั้งหมดนะครับ คือหมุนได้นะ มันหมุนจากตรงนี้นะ outside อ่า นี่คือ outside นี่คือแบบเป็นแกนระนาบเลยนะครับ เนาะ แล้วก็ inside นะครับ หรือถ้าต้องการหมุนแบบ สี่สิบห้า ก็เลือกเป็น inside diagonal นะ มันก็จะหมุน สี่สิบห้า เห็นไหม ไม่ยากนะครับนะ เทคนิคมีอยู่แค่นี้เองนะครับ ลองเล่นกันดูนะครับ ไม่ยากครับ ต้องขอขอบคุณคำถามดีๆนี้จากคลาสเรียน Revit วี ไอ พี ด้วยนะครับ คุณอาร์ตอาร์ตนะ เยี่ยมมาก